จริงจังนะ จริงจังนะ โอเค stay นะครับค่อยๆยืดแขนออกไปก่อนนะครับค่อยๆยืดออกไป ยืด ยืดขึ้นรวบขาเข้ามาครับรวบขาเข้ามาไขว้เท้ายกช้าๆอ่ะนี่คราวนี้ย่ำขาครับ ย่ำสลับ สลับสองมาข้างละสิบสามกางแขนออก เปลี่ยนแขนกางแขนออกสามเปลี่ยนหนึ่งสองสามเปลี่ยนมาเออไหนไหนครับ
ระยะพิเศษ อ๋อระยะพิเศษนะนี่ขึ้นมานั่นเองครับนะฮะแล้วก็ลงไปถึงด้วยนะครับบนใจนี้ที่
มีหลายกล้องมีข้างหลัง
3 5 8 0 2 นะครับ ครับ ตอนนี้นักวิ่งทุกคนพร้อมไหมเย้โบกไม้โบกมือนิดนึงนะครับโบกไม้โบกมือ เจอกันที่เส้นชัยทุกคนนะคร
ไปัค่ะนะคะสนุกสนานสุขภาพดีกันนะคะฮีโร่ทุกท่านค่ะระยะพิเศษนะคะ
บ
โอเคขอบคุณมากครับ
ไขว้กัน เอามือไขว้กัน เย้ถูกต้องถูกต้องถูกต้องกันนะ
แบบนี้แบบนี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้านหลังมาแล้วด้านหลังมาแล้วครับขอมือไขว้กันหน่อย ขอมือไขว้กันหน่อย
ผมไม่ค่อยเหมือนชิลอะแบบว่า เป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเองนะเย้เออ
ขอบคุณครับมาพักผ่อนได้เลยนะ เรามีจุดปฐมพยาบาลด้วย ยินดีด้วยนะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าเราฮีโร่นะคะดูด้านซ้ายมือดูด้าน
ยังไงฮะยังไง น่ารักน่ารักครับผม ยินดีด้วยนะครับ
ยอดเยี่ยมมากๆจ้ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะยินดีด้ว้
เย
ย รับ finisher gift ไว้เลยนะคะ
ครับ เครื่องดื่มก็มีนะครับ นี่ โอ้โห
เย้ ขอท่า action นะแบบเราฮีโร่
ครับผม
ให้กับตัวเองเลยนะคะ เย้
ไอ้